ในวันหนึ่ง เพื่อนสนิทของเรากลับหายตัวไปอย่างลึกลับ เราจึงได้ออกตามหาเพื่อนรักด้วยตัวเอง แทนที่จะแจ้งตำรวจทำไมวะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม The Mimic Chapter ที่ 1 Control ครับ ด้วยเหตุผลบางประการ เราจึงออกตามหาเพื่อนที่โรงเรียน แต่ช่างมันครับ ผมจะไม่ถามต่อว่าทำไมถึงไม่ไปหาที่บ้านก่อนนะ ยังไงก็ตาม ตัวเราได้เดินทางมาถึงโรงเรียน แต่ทางเข้าหลักด้านถูกล็อก ตัวเราจึงตัดสินใจเดินเข้าทางประตูหลังโรงเรียนแทน ทันทีที่เข้ามาก็รับรู้ได้ทันทีว่าโรงเรียนแห่งนี้แม่งไม่มีงบจ้างภารโรงแน่ๆ เพราะดูจากข้าวของที่วางระเกะระกะ ดูสิ ฝุ่นฟุ้งเชียว หรืออาจมีเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่จะเตะให้เราเข้าไปพัวพันทั้งที่เราไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆ เราจึงต้องหนีตายจากสิ่งลี้ลับเหล่านั้น โดยค้นพบภายหลังว่า แท้จริงแล้ว ตัวเรานั้นมีต้นตระกูลที่สุดแสนจะ badass ทำให้เรานั้นแตกต่างจากคนอื่น และเราก็เป็นคนเดียวที่สามารถหยุดเรื่องทั้งหมดนี้ได้ แต่สิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดมันก็เป็นแค่การคาดเดาเล่นๆของผมเท่านั้นแหละฮะ เกมคงไม่ใช่พล็อตเรื่องสุดแสนจะซ้ำซากขนาดนั้นหรอก ใช่ไหม แต่ยังไงก็ตาม ตอนนี้เราเดินทางมาเรื่อยๆจนถึงโรงยิมครับ ตัวละครเราจะบอกให้เราไปยังอีกฟากหนึ่งของโรงยิม แล้วอยู่ๆพี่แกก็อยากไปเช็คที่สระน้ำสิงั้น สงสัยตัวเราคงคิดว่าเพื่อนเป็นคินทาโร่ละมั้ง แต่อยู่ๆตัวเราก็ต้องสะดุ้งกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า มีรอยเลือดขนาดใหญ่ถูกลากไปทางยาวออกไปข้างนอก เราจึงตามรอยนั้นออกไปยังโซนสระน้ำของโรงเรียน แต่เฮ้ย ไม่มีบันได หรือว่าเราอยู่ในเกม The Sims กันแน่วะ ใกล้กับสระน้ำจะมีประตูที่มีรอยเลือดลากเข้าไปด้านใน ให้เราเปิดประตูเข้าไปจะพบเข้ากับภาพของแมวน้อย และตัวละครจากเกมชื่อว่าโซวาตัวละครเราจะบ่นว่าในนี้มีกลิ่นเหม็น ผ่านให้สงสัยจริงๆว่าคนแบบไหนกันนะที่อยู่ในนี้ ที่กำแพงในห้องนี้จะมีข้อความแผ่นหนึ่งแปะอยู่ มันเขียนไว้ว่า ดอกซากุระได้ล่วงโรยไปพร้อมกับเหล่าแม่มด ลงชื่อวิลเลียม อยู่ดีๆเกมก็จะโยนข้อมูลสุดแสนจะกำกวมเพื่อให้เนื้อเรื่องพอดูมีอะไรให้กับเรา และเพื่อให้เหล่ายูทูบเบอร์ทั้งหลายทำคลิปวิเคราะห์เนื้อเรื่องเกมที่ซ่อนอยู่
รวมถึงกูด้วย
ให้เราเดินออกมาจากห้องและตรงไปยังห้องเก็บอุปกรณ์ที่อยู่ข้างหน้า ในนั้นเราจะพบเข้ากับภาพวาดสไตล์ญี่ปุ่นแปะอยู่บนผนัง ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่เข้ามาแปะภาพพวกนี้เป็นคนเดียวกันกับที่อยู่ในห้องก่อนหน้านี้หรือเปล่า ให้เราเก็บกุญแจที่อยู่ในห้องแล้วกลับไปที่โรงยิม โอ้โห เลือดเต็มไปหมดเลยเว้ย เฮ้ยทำไมกระตุกกระตุกวะ นำกุญแจที่ได้มาไปเปิดประตูที่ล็อกอยู่ในอีกฟากหนึ่งของยิมครับ เฮ้ย นั่นตัวอะไรวะ เฮ้ยเชี่ยไม่หายตัวได้อยู่เหี้ยอุ้ยไม้เอ้ย เอ๊ผีจ้าเอ๋นะเราเนี่ย ขี้เล่นนะ ขี้เล่นแบบเนี้ยพี่ไม่ชอบนะน้องนะ เดี๋ยวจะหนาว ไปหาน้ำแข็งใส่ดีกว่า เมื่อเราไขกุญแจแล้วเปิดประตูออกมา จะพบเข้ากับต้นซากุระขนาดใหญ่วางอยู่กลางพื้นที่กว้างของโรงเรียน จากนั้นตัวเกมจะขึ้นคำสั่งให้เราออกตามหากุญแจสำหรับเปิดห้องใต้ดิน ให้เราออกสำรวจบริเวณนี้ให้ทั่ว โอ้ ต้นนี้เขาทำสวยจริงๆฮะ คือ texture มันอันอื่นมันกากหรือต้นนี้มันสวยอันเดียววะ ที่ใต้ต้นซากุระจะมีภาพของปีศาจชนิดหนึ่งในตำนานญี่ปุ่นแปะอยู่อ๋อตรงนี้ผมขอยังไม่บอกข้อมูลนะครับ เพราะมันจะเป็นการเฉลยข้อมูลช่วงท้ายของเกม เราค่อยเรียนรู้ไปตามลำดับนะ ให้เราออกสำรวจต่อไปยังบริเวณห้องน้ำใกล้ๆกับต้นซากุระ ในนั้นจะมีแผ่นโน้ตแผ่นหนึ่งว่างอยู่บนพื้น มันเขียนว่า เธอชอบเลียนแบบพวกมัน อย่าปล่อยให้ตัวเองถูกหลอกได้ หันกลับไปซะ ก่อนที่มันจะสายเกินไป ลงชื่อลีออน ลีออนที่ว่าเป็นใคร ใช่เพื่อนเราหรือเปล่า ขอ spoil เล็กน้อยนะครับว่าจนถึง chapter ณปัจจุบันที่เกมออกมาเนี่ย เจ้าลีออนเป็นใครผมยังไม่รู้เลยฮะ เหมือนเขาใส่ชื่อคนมามั่วๆ ในห้องนี้ไม่มีอะไรให้เราสำรวจต่อ ให้เดินต่อไปยังห้องข้างๆ ดูเหมือนจะเป็นห้องเรียนและระวัง jump scare เล็กน้อย ในห้องนี้จะมีประตูอยู่2บาน แต่อีกบานจะถูกล็อกไว้ ให้เราเดินไปเก็บกุญแจในอีกห้องหนึ่งครับ ภายในห้องนี้ดูเหมือนจะเป็นห้องเรียนที่ข้าวของถูกรื้อกระจุยกระจาย ให้เราเดินไปยังหลังห้องแล้วเก็บกุญแจมาครับ แต่ทว่า เมื่อหันหลังกลับมาจะพบเข้ากับหญิงสาวตัวสูงกว่า 3 เมตรกำลังยืนร้องไห้อยู่ แต่เธอจะไม่ทำอะไรเรานะฮะ ให้เราไปเปิดประตูอีกห้องได้เลย ในห้องนี้จะเป็นห้องเรียนเลคเชอร์ ซึ่งสภาพไม่ได้ต่างอะไรจากห้องเมื่อกี้เลยครับ ทางไปต่อจะเป็นทางใต้ดิน แต่ก่อนลงไปจะมีแผ่นข้อความแผ่นหนึ่งวางอยู่ ในนั้นจะเป็นข้อความจากผู้หญิงที่ชื่อซีซิล เธอจะเขียนบอกเตือนเราว่า อย่าเข้าไปในห้องใต้ดินนะ มีกุญแจอยู่ห้องตรงข้าม เธออยากให้เราโยนมันทิ้งไปซะ แต่ถ้าเรายืนยันจะใช้ให้ได้ เธอได้เตือนเราเป็นครั้งสุดท้ายว่า ตัวเราจะไม่ได้กลับมาอีก แม่ขอบใจนะไอ้น้อง แต่มีหรือเราจะทำตามครับ เราเดินทางต่อกันเลยดีกว่า เรามุ่งหน้าต่อลงไปทางห้องใต้ดิน เมื่อเปิดประตูออกมาเราจะพบความจริงอันน่างุนงงครับ ดูเหมือนตอนนี้ตัวเราได้ถูกย้ายมาอยู่อีกมิติหนึ่งเพราะไม่มีทางเลยที่ห้องเรียนจะสามารถเชื่อมต่อติดกับท่อน้ำใหญ่ขนาดนี้ได้ให้เราเดินต่อไปตามทางเรื่อยๆ หูย น่ากลัวว่ะบรรยากาศนี่แบบเกมนี้เขาทำมาดีเลยนะ เฮ้ยนั่นตัวอะไรวะ เฮ้ยมีจริงมีจริงตัวอะไรวะขาวๆสูงๆอ๋อไอผีนั่นแน่เลยว่ะที่มันร้องไห้ข้างหลังเราอะฮะว่าแต่แบบอมน้องสาวมีอะไรให้พี่ช่วยไหมจ๊ะหนูให้พี่ช่วยเหลือได้นะพี่มันแก่ใจ <laughs> ตกใจเมื่อกี้เสียงซะดังเลยไม่เห็นมีอะไรเลยเสียงตกใจเสียงมึงเนี่ย แล้วน้องเขาเมื่อกี้เหมือนเขาไม่ทำอะไรเราเลยนะเมื่อสุดทางให้ผู้เล่นเปิดประตูจะพบเข้ากับความจริงที่มึนงงกว่าครั้งก่อน ดูเหมือนตอนนี้ตัวเราจะมาโผล่ในเมืองย่านญี่ปุ่นที่ไหนสักที่หรือเราแค่โผล่มาข้างนอก แต่ถ้าดูจากอะไรหลายๆอย่างในเกมตัวเราไม่น่าอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะ ตรงนี้ผมก็หาคำตอบให้ไม่ได้นะฮะเอาเป็นว่าตามน้ำตัวเกมไปก่อนก็แล้วกันให้เราเดินตรงไปเข้าอาคารด้านหน้าแต่ทันทีที่เราเหยียบสะพานเราจะพบเข้ากับใกล้ถึงแล้วครับคุณผู้ชม ใช่อะไร อุ้ยเอาอีกแล้วนะเรานะ ตอนอยู่นิ่งๆอ่ะไม่คิดจะมาแต่พอเผลอเมื่อไหร่แม่งเหมือนรู้จังหวะแบบปุ้งเลย เข้าประตูสีขาวที่มีรอยเลือดไปเราจะมาโผล่ยังเขาวงกตขนาดใหญ่ ตอนนี้เราจะต้องหากุญแจที่ซ่อนอยู่ในที่แห่งนี้ให้เจอเพื่อไปเปิดประตูและจะต้องหนีการไล่ล่าของผีสาวไปด้วย เคล็ดลับในการผ่านด่านนี้ก็คือ1เลยนะครับกุญแจจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือก็คือที่ที่ผมมาเก็บกุญแจอย่างที่เห็นเนี่ยเสมอเดินตามผมมาได้เลยนะครับส่วนผีสาวให้ตั้งใจฟังเสียงมันดีๆครับแต่ยังไงวิธีรับมือกับมันที่ดีที่สุดก็คือวิ่งฮะถ้าเธอทล่าไปเจอมันก็จะแบบ แต่พูดง่ายกว่าทำตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมตายไปแล้วไม่รู้ต่อกี่รอบโอ้ย โอ้กว่าจะมาเก็บได้ เอ๊ะทำไมเสียงมันอยู่เหมือนอยู่แถวนี้วะ เอ๊ะตรงนี้ป่าวะ ไม่น่าเจอมั้ง แม่งนะ แม่งกูโดนอีกแล้ว มารอบเนี้ยผ่านกูดื้อไม่ยอมมันเป็นใครวะมันแค่ผีสวมหมวกเก๋ามาจากไหนวะ กุญแจเนี่ยของพี่น้องพี่ผ่านมาก่อน เลือดพี่ไม่กลัว โดนแน่ ทำไม <laughs> เสียงมันมาอีกแล้ว ได้ยินไหม ไม่มั้งไม่อยู่ที่เดิมหรอกซ้ายซ้ายซ้ายมันไปซ้ายแล้วครับไม่โดนหรอกเอ๊ะ มาอยู่ไหนวะไม่กลัวหรอกมาเลยไม่หนีไม่หนีจะจะมา ไม่ไหวก็แม่งแล้ววะ เดี๋ยว รอบนี้ผมเปลี่ยนวิธีเดินดีกว่า แม่งเหมือนแบบเหมือนมันมาทางเดิมตลอดอะผมต้องเปลี่ยนไปทางอื่นแล้วอะส่วนประตูทางออกจะอยู่ฝั่งขวาของแมปสามารถเดินตามผมไปได้เลยครับ แต่ผมยอมรับอย่างหนึ่งนะ คือเนื่องจากว่าแพทเนี้ยผีมันจะดักทางที่แบบสั้นที่สุดอะ ฉะนั้นเวลาผมเดินไปผมต้องเดินอ้อมโลกมากเลยครับตอนนี้ ขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนาเชิบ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  พี่แวะมาเก็บกุญแจขอหน่อยจะน้องเชิบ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  ไหนน้องร้านนาจ้ะ น้องพี่ไม่ไปหาน้องหรอก <laughs> เมื่อกี้ใครทัก Discord มาวะ อยู่ ไม่ได้ยินเสียงเลยนะ คือเนี่ยผมรู้ทางออกนะมันจะอยู่ฝั่งเนี่ยมันจะอยู่แถวเนี้ยครับมันจะอยู่ด้านขวาของ map นี่นะครับ แต่เหมือนตั้งแต่อัพ patch มาเนี่ย เมื่อก่อนผมจะจำด้วยรูปครับแต่ ตำแหน่งรูปมันเปลี่ยนแล้วผีมาดักทางเราบ่อยมาก นี่เปล่าวะเฮ้ยเสียงน้องรัดนาแม่งโคตรดังเลยเฮ้ยอยู่ใกล้ๆเหรอวะ โอ้ยอยู่นี่เลยมันอยู่ข้างๆอยู่ข้างหูเลยเนี่ย มันเดินตามหลังเรามาแน่เลยฮะอุ้ยทางออกทางออกอู้น้องลันนาพี่ไปแล้วเจอไขกุญแจคนเร็วๆๆๆๆตามไม่ทันหรอกอุ้ย ไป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  ไปดีกว่าเดี๋ยวตาย ผ่านแล้วเว้ย เมื่อออกมาได้จะพบว่าตอนนี้ตัวเราอยู่กลางป่าห้อมล้อมไปด้วยผาสูงให้เราเดินตามซุ้มประตูแบบญี่ปุ่นไปเรื่อยๆจนพบเข้ากับผู้หญิงผิวสีขาวซีดกำลังยืนดีดบีวะอยู่เสริมไปความรู้นะครับคนญี่ปุ่นโบราณเขามีความเชื่อที่ว่าเมื่อสิ่งของยิ่งมีอายุนานจะมีวิญญาณไปสิงสู่แล้วจะกลายร่างเป็นปีศาจหรือที่เรียกว่าโยไคไปในที่สุดนะครับ ให้เราเดินเข้าไปในหมู่บ้านจะพบว่ามันเป็นหมู่บ้านเกือบร้างไร้ผู้คนเว้นเสียแต่ว่าจะมีชาวนาคนหนึ่งที่เราสามารถเข้าไปคุยกับเขาได้ เขาจะตอบกับเราว่า
เฮ้ย นี่เธอเป็นใครอ่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ดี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 ได้โปรดระวังตัวด้วยนะ น้องชายฉันหายเข้าไปในป่าแล้วไม่ได้กลับมาอีกเลยอ่ะ นี่ก็นานมากแล้วด้วย ฉันเป็นห่วงเหลือเกิน ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่ในหมู่บ้านนี้ได้นานแค่ไหนอ่ะ ผู้คนต่างตายหากันไปทีละคนสองคน เพราะเจ้านั่น เจ้าผู้หญิงที่ดีดบีวะนั่น ระวังตัวได้วยละกัน ถ้าเจอเธอก็ให้รีบหนีไปซะ
เมื่อคุยจบให้เราเดินออกจากหมู่บ้านผ่านซุ้มประตูทางด้านหลังไป จะพบเข้ากับถ้ำขนาดใหญ่ ในนี้จะมีรูปปั้นหญิงสาวหน้าตาน่ากลัววางอยู่เต็มไปหมด และระวังให้ดีฮะ รูปปั้นพวกนี้มันไม่ได้ตั้งไว้เฉยๆ หากเราเข้าไปใกล้หรืออยู่ในระยะ มันจะเดินตามเรามาครับ หากเราโดนมันประชิดตัวเมื่อไหร่ มันจะเป็นอย่างนี้ วิธีผ่านด่านนี้คือให้เรากดวิ่งยาวไปเลยครับ ผีจะไม่สามารถวิ่งตามเราได้ทัน และเมื่อ stamina เราใกล้หมด ให้เราหาที่ปลอดภัยสักที่หนึ่งแล้วหยุดพัก เพื่อรี stamina ใหม่แล้วค่อยวิ่งต่อ ทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ แค่นี้เราก็สามารถผ่านด่านนี้ไปได้ง่ายๆแล้วครับ มันจะมาปะวะ วิ่งไอ้จะหมดแล้วจะหมดแล้วพักก่อนพักก่อน หมดแรงหมดแรง เอาให้เต็มเลยดีกว่า เอ้ยไปไปไป อีตรงริมๆนี่แม่งไม่น่าไว้ใจ เฮ้ยมีปะวะเฮ้ยเนี่ยมีด้วย ว่าแล้วกูโดนมาก่อนกูจำได้ เฮ้ยมีบ้านมีบ้านมีบ้านข้างหน้ามีบ้านข้างหน้าเดี๋ยวเต็มเนี่ยวิ่งรวดเดียวไปเลยดีกว่า ไม่น่ามีแล้วมั้งมันจะดักอะไรทุกทางวะ ขวางไม่ไว้ใจ คันโยกคันโยก เอ๊ะกดไม่ติด แม่งกดผมว่าผมกดแล้วนะเมื่อกี้มันกดย้ำเฮ้ยผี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 เห็นไหมบนหน้าต่างอะน้องนางปะวะ น้องตามมาถึงนี่เลยเหรอจ๊ะโห อยากอยู่กับเรามากมากันมาใกล้ๆมาใกล้ๆอะ ว่าละ มันเป็นอะไรชอบหายไปตลอด ให้เราเข้าไปในบ้านเดินเข้าไปในสุดของตัวบ้านแล้วจะพบเข้ากับอุโมงค์ที่ถูกขุดอยู่ใต้พื้นบ้านให้เรากระโดดลงไปเลยครับ เดินไปตามทางผ่านอุโมงค์ที่ทอดยาวไปเรื่อยๆจนพบเข้ากับประตูที่อยู่สุดทางเดินครับ เมื่อเรากดที่ประตูเข้าไปและจะถูกพามาโผล่ยังอีกสถานที่หนึ่ง สถานที่นี้ดูเหมือนจะเป็นโรงแรมเก่าที่ถูกทิ้งร้างสังเกตได้จากเถาวัลย์และหญ้าที่ขึ้นอยู่เป็นหย่อมๆอยู่ทั่วบริเวณ เป้าหมายของเราในตอนนี้คือหาทางออกจากโรงแรมแห่งนี้ให้ได้ครับแต่มันก็ไม่ง่ายอย่างนั้นสิครับ มึงมาเลยมึงไม่ตกใจละโดนจนชินละไอเกมนี้แม่งแบบอยู่ดีๆชอบจำเอะอะจำเอะอะจำตลอด โอ๊ยมีเพลงในลิฟต์ด้วยเว้ย ด่านนี้จะถูกแบ่งออกไป2ส่วนผมขอเรียกชั้นที่เราอยู่นี่ว่าชั้นที่1นะครับ ที่ชั้นนี้เส้นทางจะคดเคี้ยวเหมือนกับเขาวงกตเราจะต้องหาทางไปขึ้นลิฟต์เพื่อไปยังชั้นต่อไปให้ได้แต่ระหว่างนี้เราจะถูกขัดขวางโดยปีศาจที่ชื่อว่าบีวะ มันจะคอยเดินตามล่าเราตลอดทั้งชั้นนี้วิธีรับมือกับมันค่อนข้างง่ายครับบีวะมันจะเดินเดินหยุดหยุดเป็นจังหวะ เพียงแค่เราวิ่งหนีธรรมดาหากไม่วิ่งไปเจอทางตันเราก็สามารถรับมือกับมันได้ง่ายๆเลยฮะ อย่างนี้เลย มาสิจ๊ะ Do you like Harry Potter? Give us a sign <laughs> เหมือนเล่นในไอ้นั่นน่ะไอ้ Phasmophobia เลย <laughs> เจอได้เจอทำเจอได้อ้าว น้องน้องตามนั้น <laughs> ไปแล้วจ้า <laughs> ผีแม่งโคตรแบบโคตรกากอ่ะ ไปแบบฝากบอกถึงผู้พัฒนาหน่อยนะแบบไปบัฟมันหน่อยนะแม่งโคตรง่ายเลย ผีเต้นลีลาด <laughs> มีแบบดีดพินไปมาไอ้บีวะบีวะไม่มาด้วย <laughs> เอ้ยอ้าว เอาเธอผ่านแล้วเหรอเฮ้ยโอ้โหโคตรง่าย easy เลยว่ะเฮ้ย แม่งเอาอีกแหละ หยุด jump scare กูทีดี ตกใจ ชั้นที่2ความยากจะต่างจากชั้นแรกโดยสิ้นเชิง เป้าหมายของชั้นนี้ยังคงเป็นหาทางออกเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าเส้นทางที่เราต้องใช้นั้นไกลขึ้นกว่าเดิม แต่เรื่องนี้ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่เพราะเกมเขามีแผนที่มาให้เราดูก่อนเริ่มเดิน ถึงใช้เวลาจำนิดหน่อยแต่ว่าไม่น่าผ่านยากเท่าไหร่ แต่ที่ยากจริงๆ คือปีศาจที่เราจะต้องรับมือ เป็นปีศาจตัวใหม่ครับ ชื่อของมันคือคุริโกะ ชื่อแม่งเหมือนป๊อกกี้ มันเป็นปีศาจตัวสูงสวมเดรสสีขาว หน้าตาซีดเผือก แต่มันจะออกไล่ล่าเราโดยคลานสี่ขาไปมาบนพื้น อีกทั้งยังสามารถไล่ล่าเราโดยไต่บนผนังได้อีกด้วย วิธีรับมือกับมันค่อนข้างยากครับ เพราะคุริโกะจะวิ่งตามผู้เล่นเรื่อยๆ จนกว่าจะคลาดสายตาเราไปประมาณ 5-7 วินาที และดูเหมือนมันจะเร็วกว่าเราตอนที่เราเดินเล็กน้อยทำให้ทุกครั้งที่เราเจอมัน เราจะต้องเสียพลังงานในการวิ่งหนี และเมื่อพลังงานเราหมดเมื่อไหร่ ความตายก็อยู่ตรงหน้าครับ เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยเมื่อกี้มันผ่านไปอ่ะเฮ้ยเสียงโคตรมาอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยมา มันมา โอ้มันคลานมาเลย โอ้ทางตันอีก โอ้ โอ้ขานมาจูออนโอ้ข้าไม่มา ยิ้มสวยนะเราเนี่ย โอ้ย เริ่มมาอีกแล้วกูต้องมานั่งจำแผนที่เนี่ยเมื่อกี้ ไม่ถูกทางไม่ใช่เหรอมันเจอทางตันได้ไงวะ ก็ซ้ายแล้วตรงไปแล้วก็ขวาขวาขวาแล้วก็ซ้าย ซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วก็ตรงแล้วก็ขวาขวา แล้วผิดตรงไหนวะ ทางนี้ปะวะ นี่เจอแล้วตรงตรงตรงจากนั้นก็ตรงยาวไปเลยครับ อ่ะ เห็น แม่งคานผ่านหน้ากูไปเลยแล้วกูจะกล้าไปไหมเนี่ยโอ้แล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ยลืมอีกแล้วโอ้สะเนี่ยเราต้องไปทางนี้ แล้ว ไอ้ห่าเนี่ย <laughs> ต้องอ้อมไปอีกแล้วแล้วทางนี้ผมไม่ได้จำมาด้วยอ่ะ เนี่ยวิ่งเลาะ ได้ปะวะไม่รู้ว่าเอาแม่งทางตันกูว่าแล้วไง โอ้ยไม่ต้องจะกูอีกแล้วโอ้โหโอ้ยตุ๊ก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 โอ้โอ้ โอ้ยน้องเจ๋ยวิ่งแล้วแม่งคานอย่างเร็วเลย stamina กูจะหมดแล้วเนี่ย มาเนี่ย มันวิ่งกลับทางเก่าอะวนเอาแมวแดกขาอีกมันจะหมดอยู่แล้วเนี่ยผมเลี้ยวไปอีกนิดนึงจะถึงแล้วเนี่ยโอ้โห stamina หมด <laughs> โอ้อย่าฆ่ากูเลยอย่าฆ่ากูขวาโอ้ อย่าฆ่ากูเลยโอ้หมดละหมดละโอ้ โอ้ แม่งเอ้ยจะผ่านอยู่แล้ว อีกเมื่อกี้เดินอีกนิดเดียวอ่ะคือถ้า stamina ผมไม่แดงนะผมวิ่งเข้าลิฟต์ได้แล้วมั้ง คือเมื่อกี้อีกประมาณ3เลี้ยวก็ถึงแล้วอ่ะโอ้ มารอบนี้เอาใหม่เงียบไว้เงียบไว้มันจะเมื่อกี้มันเพิ่งผ่านหน้าผมไป <laughs> อยู่ไหนวะ เฮ้ยตรงนี้วะ กูว่า มันไม่เห็นน้องไม่เห็นไม่เห็นเราวิ่งเราวิ่ง <laughs> กูจะผ่านอยู่แล้วเฮ้ยไม่เอากูจะผ่านอยู่แล้วเนี่ยอีก2โค้งเสร็จถึงแล้วเนี่ยจะถึงแล้วถึงแล้วไม่อูไม่ยอมตาย still alive still alive อูไม่ยอมตายมึงตายไปเลยคนเดียวเลยไปเนี่ยขวาเอ้ย เอ้า มึงดักกูได้ไงกูวิ่งมาทางเดิมเหรอวะ ไปทางไหนวะ ขวา ซ้ายไม่มีไปตรงถึงแล้วครับจะถึงแล้วครับ คือตามที่แผนที่เนี่ยอีก2ซ้ายก็ถึงแล้วฮะ ใกล้ใช่ป่าวะใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ยมันมี2ตัวเหรอวะเฮ้ยเมื่อกี้มันไปทางนู้นมาได้ไงตึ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 งโอ้ตึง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 โอ้ไม่จะพลาดอยู่แล้วโอ้กูมัวแล้วเนี่ยกูจำทางไม่ได้แล้วอย่าง stamina กูแดงแดงเจ็ดแล้วเฮ้ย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 ลิฟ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 เย็ดเย็ดเย็ดมึงฆ่ากูไม่ได้อุ้ยมันเลิกล่าเราครับโอ้พอมาถึงหน้าลิฟต์มันไม่กล้าเลย <laughs> น้องจ๋าไปไหนเอ๊ะอยู่นี่ เฮ้ย what's up bro give us a sign <laughs> Do you like Harry Potter I don't remember มันเห็นแล้ว เห็นปะวะเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว มาเลยมาเลยมามึงจับกูมามึงจับกูมาน้องนางน้องนางน้องนาง กูเข้าลิฟต์กูเข้าลิฟต์โว้ย มึงจับกูไม่ได้อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเฮ้ยแม่งเอ้ยยังเล่นกับมันไม่สนุกเลย โอ้ย ผ่านแล้วเว้ย เมื่อเราหนีออกจากโรงแรมมาได้เราจะออกมาโผล่บนทางหินที่ตรงหน้าจะมีปราสาททรงญี่ปุ่นโบราณเรือนใหญ่ตั้งอยู่ ให้เราเดินเข้าไปด้านใน แล้ว chapter ที่1ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ